สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องไทยศรีสะเกษชาแนลครับผม มื้อนี้สิมาเว้าเกี่ยวกับประเด็น ที่กำลังเป็นกระแสยอดฮิต อยู่ในปัจจุบันครับ ที่ว่าบ่ว่าบุคคลคนนี้สิขยับไปทางใดก็ซ่าง สิเฮ็ดในเรื่องส่วนโตก็ซ่าง สิกินไปกินข้าวคือขยับ อืม อยู่ซื่อๆก็เป็นข่าว ขยับก็เป็นข่าว มันเป็นไผไปบ่ได้ครับซุมื้อนี้ พี่น้องรู้จักกันดีครับ นั่นก็คือ อิหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ให้สมญานามว่าได้คือได้สมญานามว่า สาวน้อยมหัศจรรย์ เท่าซุมื้อนี้ครับ กำลังเป็นกระแสกำลังเป็นไวรัลในโลก TikTok แต่ก็ว่าเป็นกระแสมาโดนเติบแล้วล่ะครับ มีทั้งบวก มีทั้งลบ มีทั้งดราม่า โอ้ สารพัดสารเพกระแสโหมกระหน่ำเข้ามา ออกซิงเกิลมากะติดหนึ่งมาแรง แทบทุกเพลงนะครับเนาะ เบิดเกือบเบิดทุกเพลง มีอันที่เอ่อ คัฟเวอร์ ที่ว่าตอนนั้นได้อันดับสองเนาะ อันดับสองมาแรงของประเทศ นอกนั้นได้อันดับหนึ่งเบิด ซึ่งเป็นกระแสยอดฮิตกันณปัจจุบันเนาะพี่น้อง ซึ่งในซุมื้อนี้หลังจากที่เข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกซิงเกิลเป็นของเจ้าของน้ำตาอีเอ้อบ่แม่นหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะพี่น้อง หอบฝันมาหลังฮ้าน ด้วยความที่ว่าจากเด็กน้อยผู้หนึ่งได้ประสบผลสำเร็จ ผ่านชีวิตอิหยังมามากมายตอนนั้น แต่ก่อนตอนนั้นที่ว่าออกซิงเกิลมาใหม่ๆหมู่พวกเรารู้จักแค่ว่า ชีวิตลำบากอยู่ อยู่ทางเมืองศรีสะเกษของเรา ศรีสะเกษเนาะ อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ อาชีพร้องเพลงในตลาดนัด หมู่เรารู้กันแค่นี้ คือเบื้องลึกเบื้องหลังลึกไปกว่านั้นบ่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 รู้จักครับ แต่ณปัจจุบันเรารู้จักความเป็นมาเป็นไป ว่าอิหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานี่ มันหยังคือจั่งมีความสามารถ แม่นหยังคือจั่งเก่ง ซึ่งประวัติก็ออกมาบ่กี่มื้อมานี้จากช่องอีสานพาจวด เอาออกมาก่อนเนาะครับเนาะ ทั้งๆที่ก็เป็นที่อัศจรรย์เด้พี่น้อง ทั้งๆที่ว่าทางโรงเรียนเอาลงเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว คลิปวิดีโอนะ แต่ณขณะที่ถูกดราม่าในกระแสต่างๆมา จนผู้บริหารหรือพ่อบุญธรรมเนาะ ผู้เป็นพ่อนี่โอ้คิดเห็นอกเห็นใจลูกเลยแต่งเพลงขึ้นมา น้ำตาอีหล่าน้อย พอเพลงนี้ออกมาปุ๊บ โอ้โอ้โอ้ลูก ไอ้ก็ก็มีคลิปอ่าเกี่ยวกับชีวประวัติ ประวัติตั้งแต่น้อยๆความเก่งกาจเนาะไผสิรู้ว่าเด็กน้อยผู้นี้สิมีอ่าชีชีวิต ชีวิตที่ว่าน่าติดตาม เห็นแล้วก็เกิดความสงสารไผเห็นไผก็ฮัก แม่นหยังคือกิริยามารยาทดีเฮาก็คือเฮาเห็นอยู่ซุมื้อนะผู้ว่าเพิ่นว่าบ่ดีเพิ่นก็ว่าบ่ดีหั้นล่ะครับ แต่เฮาเห็นอยู่ซุมื้อจนว่า โอ้ประวัติชีวประวัติตัวนี้เปิดเผยออกมาเฮาก็รู้เฮาก็เห็นกันซุคนแล้ว แต่มันก็บ่บ่บ่แต่มันก็บ่บ่วายที่สิเกิดพวกมันพวกอิจฉาอืมพวกอิจฉาต่างๆนะพี่น้องพวกอิจฉาก็หาแต่เรื่องหาแต่ราวก็ธรรมดาล่ะครับก็ตามหลักอ่าของธรรมะก็สิยกขึ้นมาเป็นคืออ่าหลักธรรมของโลกธรรมทั้งแปดครับก็คือว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ชีวิตของหมู่เฮามันก็สิสิพบเจอกับอ่าพวกหมู่นี้อยู่แล้ว คนมันสินินทามันก็คือเขามีความสุขกับการนินทาเขาก็นินทาคือว่าเอ่อคนนินทาคนมักมักมักเว้ามักอิหยังเรื่องผู้อื่นนี่ คนคนนั้นล่ะ มักเว้าให้เขาบ่ดี แล้วแต่บ่ได้เบิ่งตัวเจ้าของว่ามีดีอิหยังแหน่ที่มาเว้าให้เขา ย้อนกลับไปว่าเจ้าของอายุส่ำนั้น อายุส่ำอีหล่าน้อยเนาะ สิบห้า สิบหก ปีนี้ ผ่านชีวิตมาลำบากมากมาย มีปัญหานั่นมีปัญหานี่ถาโถมเข้ามาในโต จนเจ้าของต่อสู้ดิ้นรนมาจนประสบผลสำเร็จ แล้วมายืนอยู่บนเวทีใหญ่นี่ เป็นโตผมเองนี่เนาะ โตผมเองผมก็ปลื้มใจ ผมก็ไห้เด้ แต่เบิ่งอีหล่าน้อยก็ยังไห้ แต่ว่าคันเป็นโตเจ้าของเองก็ไห้เด้ครับ บ่มีไผดอกว่าสิบ่ บ่ บ่ไห้ครับพี่น้อง นั่นคือ อ่า เป็นโลก เป็นโลกธรรมทั้งแปด มันบ่เฮ็ด บ่สามารถที่เฮ็ดให้คนเบิดสู่ผู้สู่คนมาฮักได้ แต่ แต่ก็เฮ็ดได้แต่ในชีวิตปัจจุบันคือต่อสู้ คือสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องเบิ่ง แต่เป็นที่แปลกที่อัศจรรย์ว่าอีหล่าน้อยไปทางใดนี่มีแต่คนฮัก มีแต่คนหอม มีแต่คนเมตตา เอฟ ซี ก็มีว่า อ่า มีผู้เฒ่า รุ่น รุ่นผู้สูงอายุเนาะ สิว่าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเครียดอีกล่ะ รุ่นผู้สูงวัยว่าซั่นเถาะ นั่นล่ะพี่น้อง ณ สมัยซุ เอ่อ ปัจจุบันซุมื้อก็แฮ่งดังไปใหญ่ หลังจากที่รายการซุปเปอร์เทนออก เป็นสถิติใหม่เลยครับ สองวัน หนึ่งล้านสามแสนวิว ซึ่งบ่มี บ่มี บ่มีไผมา มาทำลายได้แล้วครับ ตั้งแต่มีรายการซุปเปอร์เทนที่ ที่ตา ตั้งแต่ผมติดตามมาเด้อครับ บ่ บ่ บ่ได้ว่าอันอื่นเนาะ ตั้งแต่ผมเบิ่งมานี่ สิมีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปออกนี่ล่ะ ถึงมีคนเบิ่งหลายว่าซั่นเถาะ นั่นล่ะพี่น้อง ผมมาเว้าให้ฟังเนาะ เรื่องเกี่ยวกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มันสิมีอีหยังแหน่ สิมาเว้าให้พี่น้องฟัง อ่า มื้อหลังเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาเรื่องโลกธรรมทั้งแปดมาเว้าให้ฟัง อ่า เพียงย่นๆย่อๆให้ฟังเป็นหลักเป็นหัวข้อซื่อๆ บ่ได้อธิบายหลากหลายมากมายเนาะพี่น้อง มื้อหลังก็พบ สิมาพบมาพ้อกับพี่น้องใหม่ มื้อนี้โชคดี มีชัย อยู่ดี มีสุข สมบูรณ์พูนสุข สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ